Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket IDEA ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องของภาวะดอกเบี้ยต่ำกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเราเห็นธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ในช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาก็พูดชัดนะคะ ว่าน่าจะเห็นดอกเบี้ยต่ำไปอีกนานนะคะ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้เร่งจะขึ้นดอกเบี้ยแต่อย่างใด เนื่องจากเขาก็มีการปรับเป้าเรื่องของเงินเฟ้อด้วยว่า เอ้ย ถ้ามันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เป็นไรนี่ อะไรเงี้ย เป็นต้นนะคะ ซึ่งประเด็นเหล่านั้นเองก็ทำให้หลายคนคาดการณ์นะคะ ว่าคงได้เห็นภาวะดอกเบี้ยต่ำเตี้ยเร่ดินแบบนี้ไปอีกนาน จนมีเรื่องของมาตรการอื่นๆนะคะ ที่อาจจะไม่ใช่แค่ดอกเบี้ย สำหรับนโยบายการเงินที่จะมาใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างเช่นตัว yield curve control เป็นต้น คำถามก็คือแล้วถ้าดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ไปนะคะ ใครที่เคยวางแผนเกษียณไว้เนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ฟันมี สามข้อด้วยกันที่อยากให้ทุกคนลองปรับดูนะคะ ลองฟังกันดูเนาะว่าเราปรับอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็ควรจะปรับอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการเกษียณเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นการลงทุนระยะยาวมากนะคะ บางคนเนี่ยห้าปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีก็มีนะคะ ดังนั้นเราอาจจะไม่สามารถมองเฉพาะ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือว่าเหตุการณ์ระยะสั้นได้อย่างเช่นเรื่องของโควิด สิบเก้า ภาวะดอกเบี้ยต่ำความผันผวนของสินทรัพย์ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นถาวรนะคะ แน่นอนว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยความเสี่ยงความผันผวนเนี่ยอยู่กับเราตลอดอยู่แหละ แต่ว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นสิ่งที่มาแล้วเดี๋ยวก็ไปเหมือนวิกฤต Hamburger Crisis เอง เหมือนวิกฤตต้มยำกุ้ง เหมือนวิกฤตตัวเหตุการณ์น้ำท่วมปี ห้าสี่ แบบนี้เป็นต้นแม้ว่าในครั้งนี้จะรุนแรงมากกว่านะคะ บ้างบอกว่าน่าจะเป็นครั้งรุนแรงที่สุดนับแต่ The Great Depression เลยนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นรอบศตวรรษหรือว่า หนึ่งร้อย ปีเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าฟันเองมีโอกาสไปคุยกับเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคการท่องเที่ยวก็บอกตรงกันว่าโหทุกคนบอกไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ตั้งแต่เกิดมานะคะ ทั้งรุ่นของเพื่อนๆเองแล้วก็รุ่นของคุณพ่อคุณแม่เองที่ทำธุรกิจท่องเที่ยวมานาน ห้าสิบหกสิบ ปีก็บอกโหครั้งนี้แรงกว่าปี สี่สิบ เยอะมากทีนี้กลับมาที่เรื่องของเราว่าแล้วควรทำอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเรื่องของตัว ค่าใช้จ่าย ต้องปรับลดค่าใช้จ่ายกัน นี่เป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายนะคะ การที่เราแต่ละคนเนี่ยจะเก็บออมเงินได้จะสามารถต่อยอดความมั่งคั่ง วางแผนเกษียณ หรือวางแผนตามเป้าหมายการเงินได้เนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องลดค่าใช้จ่ายก่อน เหมือนที่วันก่อนเฟิร์นก็เพิ่งเล่าให้ฟังใน Pocket IDEA ไปนะคะ ว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่เขาเกษียณได้ตอนอายุ สามสิบ กว่า เขาบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่เรื่องของการลงทุน การไปหาสินทรัพย์ หรือว่าวินัยในการลงทุนเลย แต่คือเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น เดี๋ยวลองไปฟังย้อนได้นะคะ เช่นเดียวกันข้อแรกที่ควรปรับเลยคือปรับลดค่าใช้จ่าย คือเราจะต้องมีเงินเหลือพอก่อนนะคะ กระแสเงินสดเนี่ยต้องไม่ติดลบนะคะ อย่างที่เราได้ยินกันว่าช่วงนี้ cash is king ใครมีเงินสดอยู่ในมือถือว่าดีที่สุด เพราะว่าถ้าเรามีเงินสดอยู่ในมือแสดงว่าหนึ่งนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้น เช่น หก เดือน สิบสอง เดือน ถ้าเศรษฐกิจยังไม่ดีขึ้น พิษโควิดยังไม่หายไป วัคซีนมาแต่ยังใช้การไม่ได้ทั่วโลก หรือ เอ่อ เศรษฐกิจบางภาคฟื้นแต่บางภาคทรุดอย่างเงี้ยเป็นต้น เราก็จะได้มั่นใจหน่อยว่าอ่ะอย่างน้อยมีเงินสดไว้ในมือนะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้นะคะ ก็ต้องลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นที่สุดออกก่อนนะคะ เช่นหลายคนบอกว่าแล้วมันจะรู้ได้ยังไงไม่จำเป็น เฟิร์นว่านะคะ การแยกระหว่าง need กับ want เนี่ยชัดเจนทีเดียว need หรือว่าสิ่งที่จำเป็นก็คือถ้าเราไม่มีจะอยู่ไม่ได้ want เนี่ย ถ้าไม่มีก็อยู่ได้ แต่อาจจะไม่ได้สร้างความพอใจให้กับตัวเอง อาจจะเป็นสินค้าประเภทเดียวกันก็ได้นะคะ เช่นเป็นอาหารเหมือนกัน แต่อาหารที่ need คืออาหารที่ทำให้เราอิ่มท้อง ซึ่งอาจจะคือข้าวไข่เจียวก็ได้ อาจจะเป็นข้าวคลุกน้ำพริกก็ได้นะคะ แต่ want เนี่ยคือเราอยากกินราเมงและอยากกินชาบูและเราอยากจะกินอาหารญี่ปุ่นและอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่คือ want เห็นไหมคะ อาหารเหมือนกัน แต่ need ก็คือจำเป็นเพื่อประทังชีวิต want คืออยากได้เพื่อสร้างความสุขส่วนเพิ่มให้กับชีวิตอ่าดังนั้นเราก็ลองดูนะคะว่าเงินที่เราใช้จ่ายไปแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ย เป็น need จริงหรือไม่นะคะ อันนั้นคือส่วนแรกเลย แต่ถ้าใครทำไม่ได้นะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเงินไม่เหลือสักทีเนี่ย อยากให้ลองทำจริงๆ คือบัญชีรับจ่าย คือบันทึกใส่มือถือผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ แต่เฟิร์นเนี่ยเคยลองหลายแอปเหมือนกัน แต่ว่าพอแอปเยอะๆ ไม่รู้สิเฟิร์นชอบ manual ด้วยมั้งคะ ก็สุดท้ายก็ใช้แบบบวกลบเอา ได้เงินมาเท่านี้ก็บวกไป แล้วก็ลบหักไปในแต่ละวันนะคะ ได้ค่าขนมมาเท่าไหร่นะคะ ค่าใช้จ่ายเงินเดือนอย่างเงี้ยได้เท่าไหร่ แล้วก็หักไปว่าเราซื้อน้ำซื้อขนมซื้อเสื้อผ้าเอ่อทำบุญไปนะคะ หรือว่าบริจาคไปมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็บวกลบไปในแต่ละวัน สักพักหนึ่งอะค่ะ เฟิร์นว่าสักอาทิตย์หนึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยมีค่าใช้จ่ายจิปาถะเยอะมากที่เราจริงๆแล้วตัดได้ นะคะ ถ้าใครไม่เคยทำช่วงนี้แหละลองทำดูแล้วจะรู้ว่ามีค่าใช้จ่ายอีกเยอะมากที่ไม่ได้จำเป็นกับชีวิตจริงๆ ทั้งส่วนที่เป็นเงินสดแล้วก็ส่วนที่เรารูดบัตรหรือช็อปออนไลน์นะคะ เพราะว่าตอนนี้เช็คเงินในกระเป๋านี่ยาก เพราะส่วนใหญ่ไม่ได้ค่อยพกเงินสดแหละ แต่เงินหายไปจากบัญชีจังเลย หรือไม่ก็ บัตรเครดิตบิลมาทีก็ตกใจว่าใช้อะไรไปบ้างแบบนี้เป็นต้นนะคะสองคือต้องปรับพอร์ตลงทุนค่ะคือถ้าเราเนี่ยเห็นดอกเบี้ยต่ำแบบนี้นะคะแล้วก็เรามองว่า cash is king คือถือเงินสดไว้อย่างเดียวเลยฝากเงินอย่างเดียวเลยนะคะแล้วก็ได้รับดอกเบี้ยเฉพาะดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ย ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ได้คือเรื่องของความปลอดภัยคือถ้าใครกลัวความเสี่ยงนี่อาจจะเป็นคำตอบใช่ไหมใช่แต่ถ้าใครบอกว่าอยากจะวางแผนเกษียณอาจต้องกลับไปที่เป้านะว่าเราคุยกันเรื่องเกษียณซึ่งถ้าวางแผนเกษียณเนี่ยในช่วงเวลาแบบนี้นะคะจริงๆมีของดีและถูกเยอะมากนะคะหลายคนบอกว่าไม่กล้าลงทุนไม่กล้าเริ่มนะคะแต่อย่าลืมนะคะว่าทุกวิกฤตเนี่ยสร้างเศรษฐีใหม่เสมอจริงๆแล้วเฟิร์นเองนะคะตอนตั้งแต่ปี สองพันเก้า แล้วที่ลงหุ้นอเมริกาไปเนี่ยตอนนี้ก็ผลตอบแทนขึ้นมาแบบมหาศาลมาเป็น double แล้วนะคะซึ่งตอนนั้นเงินไม่เยอะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาตลาดได้ไม่นานนะคะแล้วก็เก็บออมจากเงินเดือนน้อยนิดของเราในยุคนั้น แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเฟิร์นหยุดลงทุนหรือเปล่าคำตอบคือตั้งแต่เกิดวิกฤตมาเมื่อต้นปีนะคะจนกระทั่งเดือนมีนาคมที่ bottom ไปเนี่ยเฟิร์นยังซื้อต่อเนื่องเลยนะคะ คนส่วนใหญ่เลยบอกว่าไม่มีเงินจะซื้อแล้วให้ทำยังไงดีคำตอบก็คือไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณลงทุนระยะยาวได้คุณมีเงินฉุกเฉินเพียงพอแล้ว หกถึงสิบสอง เดือน ที่เหลือคุณค่อยทยอยลงทุนได้แต่ถ้ายังไม่มีแม้เงินฉุกเฉินตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเริ่มลงทุนก็ไม่ผิดนะคะเพราะว่าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแล้วคุณไปถอนเอ่อเงินลงทุนที่อยู่ในช่วงตลาดผันผวนมีความเสี่ยงโอกาสปรับลงสูงแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ไม่ตอบโจทย์ภาระทางการเงินในปัจจุบันแต่หวังว่าจะไปมีความสุขในอนาคตอย่างเงี้ยมันก็อาจจะลำบากเพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ช็อตขึ้นมาจริงๆสุดท้ายถ้าเราต้องขายสินทรัพย์ในราคาขาดทุนก็เฟิร์นว่าได้ไม่คุ้มเสียนะคะอย่างไรก็ตามผลการศึกษาของบรุนสันเขาบอกนะคะว่าเขาไปศึกษากองทุน pension fund นะคือพวกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเหมือนกบขบ้านเราแบบเนี้ยศึกษา pension fund ขนาดใหญ่ในสหรัฐนะคะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถึง หนึ่งเก้าแปดสาม คือรวมแล้วกว่า เก้าสิบ ปีเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่ทำให้ผลตอบแทนของการลงทุนเนี่ยเกิดขึ้น ไม่ได้มาจาก Market Timing ค่ะไม่ได้มาจากการจับจังหวะตลาดนะคะแล้วก็ไม่ได้มาจากการเลือกหุ้นแต่อย่างไรแต่มาจากสิ่งที่เรียกว่า asset allocation หรือการจัดสรรเงินลงทุนเห็นไหมคะว่าสิ่งที่เบสิกที่สุดเนี่ยมักจะให้ผลดีที่สุดถ้าเราทำอย่างมีวินัย แปลว่ารายการจัดสรรเงินลงทุนแปลว่าไม่ใส่เงินไว้ในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งอย่างเดียวเช่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเงินเก็บของเราไปลงทุนหุ้นตัวเดียวแบบเนี้ยไม่ได้หรือไปลงหุ้นตลาดเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่ควรหรือไปลงหุ้นหลายตลาดแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นแบบนี้ถ้าใครรับความเสี่ยงไม่ได้สูงก็อาจจะไม่เหมาะนะคะแต่ถ้าใครรับความเสี่ยงได้สูงไปลงหุ้นอย่างเดียวก็ได้นะแต่ควรกระจายหน่อยเช่นกระจายตลาด หุ้นไทยมีละไปลงหุ้นอเมริกาไหมไปลงหุ้นจีนไหมอย่างเงี้ยเป็นต้นกระจายตลาดกระจายกลุ่มอุตสาหกรรมไปนะคะเพราะว่าแต่ละแห่งก็จะมีความโดดเด่นอุตสาหกรรมธุรกิจที่โดดเด่นแตกต่างกันหรือถ้าใครรับความเสี่ยงสูงได้ไม่มากก็ควรจะลงหุ้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ไปลงทุนสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำหน่อยเช่นตราสารหนี้นะคะแล้วก็กระจายไปทองคำนิดนึงอสังหาหน่อยนึงผ่าน REIT อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนั่นคือหัวใจสำคัญของการประสบความสำเร็จทางการลงทุนคือการทำ asset allocation นะคะดังนั้นเราต้องปรับพอร์ตการลงทุนของเราด้วยแล้วก็ตอนนี้ REIT นะคะต้องยอมรับว่าหรือพวก property fund กองอสังหาหลายตัวที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีเหมือนกันนะคะเพราะว่าราคาตกลงมาเยอะ ไปศึกษาดูได้ สามคือต้องเปลี่ยนทัศนคติอันนี้พูดง่ายสุดแต่ทำยากสุดนะคะเพราะว่าการวางแผนเพื่อวัยเกษียณเนี่ยนะคะเราเนี่ยจะต้องดูหลายอย่างควบคู่กันไปหนึ่งคือภาระค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นหลังเกษียณสองคือความเสี่ยงเรื่องอัตราเงินเฟ้อที่จะทำให้เงินมันด้อยค่าลงถูกไหมคะสามก็คือแล้วเราล่ะจะมีอายุยืนยาวแค่ไหนนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีคาดการอายุไขไม่เท่ากันก็ต้องดูคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเรากับสุดท้ายคือค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้ในแต่ละเดือนแบบนี้เป็นต้นนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราก็ต้องปรับทัศนคติด้วยว่าเราควรจะเริ่มลงทุนได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ฟัง Pocket Idea มาตลอดยังไม่ลงทุนเฟิร์นว่าเริ่มง่ายๆเลยนะคะจากกองทุนรวมดัชนีถ้าชอบหุ้นไทยก็ลงเซ็ตห้าสิบ ซึ่งก็อาจจะเป็นหุ้นกลุ่มที่เป็นกลุ่มเก่านิดนึงก็คือธนาคารพลังงานแต่ถ้าใครอยากจะลงทุนหุ้นที่เป็น new normal หน่อยก็อาจจะต้องไปตลาดต่างประเทศนะคะทั้งสหรัฐแล้วก็จีนแต่ก็ต้องศึกษาด้วยเพราะว่ามีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนตามมาแล้วก็เราอาจจะไม่ได้มีข้อมูลข่าวสารรอบด้านเหมือนกับหุ้นไทยนะคะก็ลองศึกษาดูได้ไปสอบถามบรรดาธนาคารพาณิชย์หรือว่าบลจ.ต่างๆหรือโบรกเกอร์ต่างๆที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้เหมือนกันนะคะเขาจะได้ให้คำแนะนำกับเรากลับมาได้ว่าควรจะเริ่มจากกองทุนรวมอะไรดีหรือง่ายสุดก็กองทุนรวมตราสารหนี้ ซึ่งก็ให้ผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินเล็กน้อยแต่ก็เพิ่มความเสี่ยงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะคะอย่างน้อยให้เข้ามาเรียนรู้โลกของการลงทุนก่อนนะคะชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยๆหาโอกาสเพิ่มเติมได้นะคะแต่สิ่งสำคัญที่สุดต้องลงทุนในความรู้สม่ำเสมอด้วยวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันอย่าลืมปรับสามปรับนะคะเพื่อแผนเกษียณในช่วงยุคดอกเบี้ยต่ำทั้งเรื่องของการปรับลดค่าใช้จ่ายการปรับพอร์ตการลงทุนและสุดท้ายก็คือปรับทัศนคติขอบคุณที่ติดตามกันสวัสดีค่ะ